เฮ็ดเกษตรผสมผสานพื้นที่ที่เฮาบ่หลายนี่มันดีจังไดครับอ้าย
คือ เฮาก็ มีพออยู่พอกินครับก็เศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะตามหลัก ของศาสตร์พระราชาของร.9เฮานะครับ
ครับ
เพิ่นก็สอน สิ่งที่ดีๆที่เฮาได้รับได้รู้มา ก็ เป็นการ ประหยัดและก็ลดต้นทุนในการที่จะผลิตสินค้าผลิตของกินของหยังก็ปลอดภัยนำครับ
ครับการแปรรูปนำเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม
บักฮุ่งก็ปลูกใส่กระตาบ่ครับเป็นหยังคือปลูกใส่กระตาครับอ้ายข้อดีคือหยังครับอ้าย
ทางนี้ อ๋อ ข้อดีคือจะบ่ให้มันหึมนะครับคือจะบ่ให้มันแฉะน้ำยามฝนมามันจะบ่แฉะน้ำครับ
ครับ โอ้ ดีแฮะเนาะครับเนาะดกพร้อมตัวละครับอ้ายนี่ปลูกได้จักปีครับอ้าย
ครับ ปีที่สองครับที่นี่
ครับโอ้ อู้ปลูกหลากหลายอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ห้วยอันนี้คือหยังล่ะครับนี่องุ่นก็มีบ่ครับอ้าย
ครับบักองุ่นครับตัวนี้บักองุ่น
ป๊อดบ้านเฮาก็ปลูกได้บ่ครับอ้าย
ครับ
เบิ่งๆครับพี่น้องปลูกมาได้จักปีครับอ้าย
ปีที่สองครับครับปีที่สองครับบักองุ่น
ปาดพื้นที่หนึ่งงานครับปลูกให้มีอยู่มีกินฮอด <laughs> ทุกอย่างเลยครับพี่น้องมีทุกอย่างเลยนะครับนี่องุ่นก็มีนะครับ
ครับ
โอ้ปลูกได้2 ปีอ้ายครับเว้าสู่พี่น้องฟังหนะครับองุ่นนี่มันปลูกยากปลูกง่ายส่ำใดครับอ้าย
องุ่นนี่ ก็บ่ถือว่ายากครับ แต่เราต้องเฮ็ดหลังคา โรงเรือนให้เขานะครับเพราะว่าองุ่นจะเป็น พืชที่บ่ต้องการ ให้น้ำถูกใบ
ครับ
ถ้าน้ำถูกใบนี่โอกาสจะเป็นเชื้อราจะเป็นหยังหลายนะครับเวลาให้น้ำเราก็จะให้ตั้งแต่แค่ทางล่างแค่ต้นเงาพื้นนะครับ
โอ้ ให้แต่พวกช่วงเงาเขานี่
ครับ ครับแม่น
โอ้ขายนำบ่ครับอ้าย
ขายครับ
ขายจังไดครับอ้าย
ขายกิโลละ200ครับ
กิโล200
ครับ
โอ้ <laughs> เอาเงินบ้านเฮานะครับ แต่ขายพร้อมนะครับพี่น้องโอ้จากที่แรกนี่เฮาคิดว่าสิปลูก
กับ
เล่นๆซื่อๆบ่ครับอ้าย
ครับแม่นปลูกว่าเพื่อไว้กินเพื่ออันนั้นเป็นฮ่มเป็นเงานะเพราะอะไรว่า
ครับ
อยากปลูกไว้ว่าสิ หาโต๊ะหาเก้าอี้มาไว้นั่งกินข้าวนั่งอันนั้น <laughs> นะมันได้ผลผลิต
ครับ
ดีก็ได้ว่าไข่อยู่เท่านั้นว่า
ครับ
ครับ
โอ้บันผลตอบรับก็
ครับดี
ออกหน่วยอีหลีเนาะครับอ้ายเนาะ
หน่วยเป็นหน่วยให้ดีครับ
โอ้ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับเด้อแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ เฮ็ดสวนผสมผสานนะครับพื้นที่หนึ่งงานนะครับพี่น้องไปตะออนซ่อนหายนะครับพี่น้องก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอ้ายชายเพิ่นก่อนนะครับเนาะอ้ายครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
แนะนำตัวนะครับอ้าย
ครับผมนายวรพงษ์แสนวงศ์ครับ
ครับ
เป็น Young Smart Farmer ปี62ครับ
ครับผม
และเป็นศูนย์สปก.เครือข่ายของอำเภอสิรินธรครับผม
ครับอ้ายครับถ้าความหลังให้ฟังนะครับเป็นจากไหนมาจากไหนครับคือได้มาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสานนะครับเป็น Young Smart นำนะครับอ้าย
ครับก็คือ จิตใจมันมักครับ
ครับ
ก็ได้เข้าไปสมัครเป็น Young Smart Farmer วันห้านี่ก็ได้ว่า มันเป็นแนวทางที่เขาต้องอยู่ได้กินอยู่กับชีวิตอยู่ประจำวันนะครับ
ครับ
ก็เบื่อจากการทำงานในเมืองกรุงเมืองหยังมา
ครับ
ก็ได้ อยากออกมา เฮ็ดเกษตรนะครับผม
เมื่อก่อนเราก็เฮ็ดงานคือกัน
ครับผม
ครับ
ผมทำงานเป็นช่างเชื่อมครับแต่ก่อนนี่
โอ้ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับอ้าย
ครับ43ปี44 ครับ
43 ปีแล้วเนาะครับเนาะเอาอ้ายพาเฮาย่างเลาะเบิ่งนะครับหนึ่งงานนี่สามารถเฮ็ดให้เฮาพออยู่พอกินสร้างรายได้ได้อีหลีบ่ครับอ้าย
ครับ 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 ครับแม่นครับ
อืม
ตอนข้างบนนี่ก็จะเป็นพวกบักแฟงบักหยังนะครับบักบวบ
ครับไม่เรื่อยเนาะอ้ายเนาะ
<laughs> ครับไม้เรื่อยพอได้เป็นโฮมเป็นเงา
โอ้ติดถนนดีแฮงนะครับ อากาศยามเช้าร่มรื่นดีแฮงครับ โอ้นี่ครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็น
ครับมาเป็นซุ้มเป็น ตัวนี้ก็ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ครับ
โอ้สตรอเบอรี่ก็มี
สตรอเบอรี่นี่ครับ
ก็เฮ็ดหลากหลายอย่างเลยเนาะอ้ายเนาะบักพริกบักหยังก็ปลูกไว้นะครับ
ครับ ครับทั้งปีก็เป็นพืชผักสวนครัว
โอ้ปลูกน้อยๆจังซี่ก็
ครับ
อยู่ได้แล้วเนาะอ้ายเนาะบักถั่วกำลังออกหน่วยตัวครับนี่
ครับ ถั่ว
ถั่วฝักยาวนะครับ พี่น้องครับเบิ่งดิล่ะ อ้ายครับเฮ็ดเกษตรหนึ่งงานจังซี่เฮาใส่ปุ๋ยใส่ยาบ่ครับอ้าย
ครับ จะใส่ส่วนมากจะเป็นส่วยใส่ปุ๋ยหมักครับ
อืมปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่บ่ครับ
ครับผมปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เฮาจะเฮ็ดไว้สำหรับกองนี่ครับ
ครับผมโอ้ใส่ใน พื้นที่เฮานี่เฮาก็เฮ็ดเองเลยแม่นบ่ครับอ้าย
ครับแม่น
โอ
พื้นที่น้อยๆเฮาก็เฮ็ดปุ๋ยหมักเองเฮานะครับ
้ ครับ
ตัวนี้จะเป็นกองปุ๋ยหมักจากใบซ้ำสาใบก้ามปูครับ
ครับ โอ
นี่ครับ
้
กำลัง ปีนกำลังขึ้นความร้อนกำลังขึ้นล่าขาว
เพิ่งเฮ็ดใหม่บ่ครับนี่
ครับเพิ่งเฮ็ดใหม่
โอ้มีซากอินทรีย์วัตถุเนาะครับเนาะ
ครับผมเป็นอินทรีย์วัตถุสำหรับ เฮ็ดปุ๋ยหมัก
ครับ แบบนี้ก็พึ่งพาเจ้าของได้ง่ายๆเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมจะบ่ได้ลงทุนหลายนะครับเพราะว่าทั้งหลังก็จะเลี้ยงงัว
ครับ
ก็จะเอาขี้งัวมาเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับ
อืม ครับเลี้ยงงัวจักตัวครับอ้าย
เลี้ยงงัวอยู่ตอนนี้มีอยู่3ตัวครับ
สามตัวโอ้
ครับ
บักฮุ่งก็ปลูกใส่กระตาบ่ครับเป็นหยังคือปลูกใส่กระตาครับอ้ายข้อดีคือหยังครับอ้าย
ทั้งนี้ โอ้ ข้อดีคือจะบ่ให้มันหึมนะครับคือจะบ่ให้มันแฉะน้ำยามฝนมามันจะบ่แฉะน้ำครับ
อืม ครับ โอ้ ดีแฮะเนาะครับเนาะดกพร้อมตัวละครับอ้ายนี่ปลูกได้จักปีครับอ้าย
ครับ ปีที่2ครับนี่
ครับโอ้ตอนมาปลูกบ่ครับหรือจั่งใดครับนี่
เอาต้นกล้าครับเพาะต้นกล้าซื้อเมล็ดพันธุ์จากต้นกล้ามาปลูก
อืม ครับเทคนิคปลูกเนี่ยครับมันคือเป็นต้นเอียงๆครับอ้ายบ่คือปลูกตรงๆครับ
คือ คืออยากให้มันต้นเตี้ยนะครับเราต้องปลูกเอียง
อืม
45เลยนะครับ
ครับ
ปัญหานี้เวลานะมันก็จังสิคอยขึ้นมาต้นมันก็เตี้ยเราก็จังสิเก็บผลผลิตง่ายนะครับ
อ๋อ โอ้ เพิ่นพันธุ์หยังครับอ้าย
เป็นพันธุ์ดำเนินครับ
โอ้ดำเนินปลูกในกระตา
ครับ ครับผม
โอ้ดีคือกันเนาะครับเคลื่อนย้ายได้บ่ครับอ้ายนี่
ตัวนี้จะเคลื่อนย้ายบ่ได้ครับแต่ว่าคันจะเคลื่อนย้ายออกจากนี้ก็ต้องแซะรากทั้งลุมดึงรากทั้งลุมขึ้นมา
อ๋อเหมือน
โยกไปเวิร์ดเทิงกระตาก็จังไปขุดหลุมหม่องใหม่นะครับ
ครับอ๋อเหมือนกับรากเขาออกไปตามหูแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ครับรากเขาจะเดินลงไปทั้งลุมแล้ว
ครับ
รากฝอยเขาจะออกไปหากินอาหารทางล่าง
แต่ว่าสมบูรณ์ดีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งดิครับบ่เสี่ยงต่อการโค่นการหยังเนาะอ้ายเนาะเพราะว่า
บ่ครับ
ทางใต้นี่อันนี้แห้งนะครับใหญ่แห้งหน่วยดกพร้อม
ครับดึงแน่นแน่นแน่นถาวร
ครับ
ดึงบ่ขึ้นเลยครับนี่
ถึงว่าขึ้นเลย
<laughs> เพราะว่าหากเขาแผ่ออกนะครับ
โอ้แล้ว ครับผม โอ้ม่วนนี่ก็ แปลงปลูกผักบุ้งเนาะครับเนาะ
ครับผักบุ้งครับ
ผักบุ้งบักพริก
ครับ
โอ
ตัว้นี้เตรียมแปลงไว้มัก ดินมักอันใบซ้ำสาไว้นะครับ
โอ
ไปถ้าปลูก้ผัก
ครับ
เป็นการห่มดินบำรุงดินไว้ซะก่อน
ครับ
ครับ
โอ้หลากหลายแฮงครับ เบิ่งดินะ
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพวกผัก
ครับขึ้นฉ่ายบ่ครับนี่
ขึ้นชายครับขึ้นชาย
โอ้งามเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
โอ้เบิ่งดิครับดินเพิ่นนะครับเขียวเลยนะครับพี่น้อง
เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใบซ้ำสาครับ
ครับ อู้ปลูกหลากหลายอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ห้วยอันนี้คือหยังล่ะครับนี่องุ่นก็มีบ่ครับอ้าย
ครับบักองุ่นครับตัวนี้บักองุ่น
บ่ บ้านเฮาก็ปลูกได้บ่ครับอ้าย
ครับ
เบิ่งๆครับพี่น้องปลูกมาได้จักปีครับอ้าย
ปีที่สองครับครับปีที่สองครับบักองุ่น
ปาดพื้นที่หนึ่งงานครับปลูกให้มีอยู่มีกินฮอด <laughs> ทุกอย่างเลยครับพี่น้องมีทุกอย่างเลยนะครับนี่องุ่นก็มีนะครับ
ครับ
โอ้ปลูกได้2 ปีอ้ายครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับองุ่นนี่มันปลูกยากปลูกง่ายส่ำใดครับอ้าย
องุ่นนี่ ก็บ่ถือว่ายากครับ แต่เราต้องเฮ็ดหลังคา โรงเรือนให้เขานะครับ
อืม
เพราะว่าองุ่นจะเป็น พืชที่บ่ต้องการ ให้น้ำถูกใบ
ครับ
ถ้าน้ำถูกใบนี่โอกาสจะเป็นเชื้อราจะเป็นหยังหลายนะครับเวลาให้น้ำเราก็จะให้ตั้งแต่แค่ทางล่างแค่ต้นเงาพื้นนะครับ
โอ้ ให้แต่พวกช่วงเงาเขานี่
ครับ ครับแม่น
โอ้ครับผมมีจักต้นครับอ้ายอยู่นี่
มีอยู่นี่4ต้นครับผม
4 ต้นได้ผลผลิตทุกต้นบ่ครับอ้าย
ทุกต้นครับ
ทุกต้นเลยโอ้
แม่นครับ <laughs> ครับ
ยเบิ่งดิครับดกพร้อมเนาะครับอ้ายเป็นพันธุ์อีหยังครับนี่
อันนี้จะเป็นพันธุ์ พื้นบ้านเฮาพันธุ์สุกสีเขียวครับผมตัวนี้
โอ้ขายนำบ่ครับอ้าย
ขายครับ
ขายจังไดครับอ้าย
ขายกิโลละ200ครับ
กิโล200
ครับ
โอ้ องุ่นบ้านเฮานะครับ ได้ขายพร้อมนะครับพี่น้องโอ้จากที่แรกนี่เฮาคิดว่าสิปลูก
กับ
เล่นๆซื่อๆบ่ครับอ้าย
ครับแม่นปลูกว่าเพื่อไว้กินเพื่ออันนั้นเป็นฮ่มเป็นเงานะเพราะได้ว่า
ครับ
อยากปลูกไว้ว่าสิ หาโต๊ะหาเก้าอี้มาไว้นั่งกินข้าวนั่งอันนั้น <laughs> นะมันได้ผลพอดี
ครับ
ดีก็ได้ว่าไข่อยู่เท่านั้นว่า
ครับ
ครับ
โอ้บันผลตอบรับก็
ครับดี
ออกหน่วยอีหลีเนาะครับอ้ายเนาะ
หน่วยเป็นหน่วยให้ดีครับ
โอ้คนสั่งหลายบ่ครับอ้าย
ก็ส่วนมากก็สั่งอยู่ครับแต่ว่าส่วนมากอยากได้เป็นต้นพันธุ์นะครับคันต้นพันธุ์นี่ก็ขอ อนุญาตจักหน่อยเด้อให้ช่วงถูกช่วงหน้าฝนซะก่อนจั่งจะตอนครับ
โอ้อ้ายก็ตอนขายคือกัน
ครับผม
โอ้ดีแห้งครับพี่น้องบ้านกันให้พุ่นให้ปุ๋ยเลยครับคือกันเบิดบ่ครับอ้าย
ครับแม่นให้เป็นปุ๋ยคอก
ปาดให้ปุ๋ยคอกเลยครับเนี่ยเป็นปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง โอ้หน่วยใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยผัดมีแล้วก็บ่อยากเนาะครับอ้ายเนาะ
<laughs>
<laughs> บ่อึดบ่อยากดีนะครับพี่น้อง
บ่อึดบ่อยากครับบัดนี้คันมีล่ะ
ครับ โอ้นี่คือองุ่นนะครับปลูกได้ผลเลยครับพี่น้องปลูกมาแล้ว2 ปีนะครับเป็นตาอ่อนซ้อนแห้งนะครับ บัดโรงเรือนตัวนั้นครับปลูกหยังครับอ้าย
โอ้โรงเรือนตัวนี้จะเป็นบะเขือเทศเชอรี่หวานทานสดครับ
โอ้
เขือเทศเชอรี่หวานทานสด
พื้นที่หนึ่งงานเบิ่งดีครับพี่น้องจัดสรรให้มีครบเบิดทุกอย่างเลย
ครับ
โอ้ตัวนี้ปลูกในโรงเรือนบ่ครับอ้าย
ครับตัวนี้ต้องปลูกในโรงเรือนครับ
ครับ
ตัวนี้ต้องปลูกในโรงเรือนเพราะว่าเป็นเกรดพรีเมียมตัวนี้จะเป็นครับเป็น
โอ้พรีเมียมเลยบ่ครับพรีเมียมจังไดครับอ้ายเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
พรีเมียมเป็น อัน เกรดมาตรฐาน
ครับ
ของ ทาง อาจารย์มหาลัยม.อุบลครับทางทีมพรีเมียมอุบลราชธานี เพิ่นจะต้องคัดเกรดให้ได้ ความหวานต้องให้ถึง
ครับ
ต้องให้เลย9 บิกขึ้นไปนะครับจึงสิสามารถออกขายได้
ครับบัดขบวนการที่เฮาสิเฮ็ดให้ได้เก้าบิ๊กนี่เฮ็ดจังไดครับ
กระบวนการเฮาก็จะมีการปรุงดิน วัสดุปลูกเฮาอันดับแรกครับวัสดุปลูกนี่ต้องเตรียมให้พร้อมเลยครับ
ครับ
จะเป็นสูตรปุ๋ย5311 ของทางมหาลัยม.อุบลที่เขาไปอบรมมานะครับ
ครับ ครับ โอ้ มันก็มีสายให้น้ำ
ตัวนี้จะเป็นสายน้ำหยดให้น้ำหยดเป็น
ทุกต้นเลยบ่ครับ
เวลาครับ
โอ้ดีแฮงครับพี่น้อง บัดเพิ่นปลูกยากปลูกง่ายบ่ครับอ้ายสายพันธุ์นี่
ก็สายพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์ที่ท่านอาจารย์เพิ่น ได้ปรับปรุงสายพันธุ์มา 7 ปีแล้วครับถึงได้มาปลูกนี่เพิ่นก็อยากสนับสนุนเกษตรกรที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ว่า มะเขือเทศพันธุ์นี้มันสามารถปลูกในพื้นที่บ้านเฮาบ่จั่งซี้นะครับอากาศบ้านเฮามันเป็นเหมาะกับ มะเขือเทศพันธุ์นี้บ่นะครับตัวนี้จะเป็นพันธุ์อุบลสวีทนะครับผม
ครับ ครับอุบลสวีทเนาะครับเนาะ
ครับอุบลสวีทครับ
ทนแม่นบ่ครับพันธุ์นี่
ทนแล้งทนความร้อนได้นะครับ
ครับโอ้อ้ายปลูกจักต้นครับในพื้นที่นี่
พื้นที่ตรงนี้นี่ปลูกได้60ต้นก็แล้วแต่ขนาดโรงเรือนนะครับ
60 ต้น ครับ
โรงเรือนขนาดนี้โรงเรือนขนาด10 คูณ 4นี่ปลูกได้60ต้น
โอ้ครับ
ครับ
บ้านนี้เฮาปลูกแล้วไปขายไสครับ
โอ้ ก็มีลูกค้า ออนไลน์นะครับที่ลงเฟซ เห็นเพิ่นก็สนใจเพิ่นก็ติดต่อทัก ก็ส่งขายให้เพิ่นส่ง เคอรี่นะครับ
ครับกิโลละเท่าไหร่ครับอ้าย
กิโลละ300ครับตัวนี้จะเป็นกิโลมาตรฐานของทางอุบลเพิ่นเลยนะครับ
ครับ
ครับ
รวมส่งบ่ครับนี่
ยังบ่ทันรวมครับ
<laughs> นะครับรวมโอ้ก็ด้วยความ
ครับ
คุณลักษณะของประโยชน์ของเขาเนาะครับเนาะบางคนมองเห็นนะครับก็
ครับผม การ
ราคาส่ำนี้บ่ถือว่าแพงนะครับเพื่อสุขภาพเฮานะครับ
ครับ เพื่อสุขภาพครับ
แล้วเขามีต้นพันธุ์จำหน่ายนำบ่ครับอ้าย
ต้นพันธุ์นี่ยังบ่ทันมีจำหน่ายนะครับเพราะว่าต้นพันธุ์สายพันธุ์นี่ ทางอาจารย์จะบ่ทันได้ขยายพันธุ์ออกจากให้ ทั่วไปนะครับคือต้องเป็นสมาชิกซะก่อนนะครับที่ไปเข้าไปร่วมอบรม
ก็
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงการทดลองสายพันธุ์อยู่นะครับผม
ครับแล้วเมล็ดเขาหลายบ่ครับ
เมล็ดนี่แทบจะบ่ค่อยมีเลยนะครับ
โอ้เป็นแบบมีแต่เนื้อ
เนื้อหวานฉ่ำ หวานฉ่ำ
ครับ
เนื้อจะบ่ค่อยมีเมล็ดนี่จะบ่ค่อยมีเลยครับจะเป็น สายพันธุ์ที่บ่ค่อยมีเมล็ดเลยครับ
จะเน้นไปทางเนื้อเนาะครับเนาะ
ครับเป็นทั้งเนื้อ กินแล้วจะบ่ มีรสชาติของมะเขือเทศนะครับจะกิน รสชาติจะเป็นคือผลไม้นี่นะครับซ้ำกินผลไม้ครับ
อ่า กินให้พี่น้องเบิ่งนะครับโอ้เบิ่งหน้าตาก็ฮู้นะครับว่าหวานหวานฉ่ำ
หวานครับ
โอ
ความหวานนี่
้
วัดเมื่อวานนี่ได้อยู่10 บิกขึ้นครับ
โอ้ก็คือเกียบเท่ากับเกียบซ้ำบักแตงโมเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับ
โอ้เบิ่งดีครับผู้ใดสนใจก็ อุดหนุนกันได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อกิโลละ300นะครับ
ครับ
พูดคุยหรือบ่ ศึกษาได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ปลูกพืชนะครับ1ไร่แล้วก็ จะมีเลี้ยงปลานำบ่ครับอ้าย
ครับเลี้ยงปลาน้ำครับผม
เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาเฮ็ดปศุสัตว์นำ
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ เลี้ยงบ่อดินธรรมชาติเลย
ธรรมชาติครับเป็น
โอ้บักหอยก็เลี้ยงบ่ครับนี่หรือจังไดนี่
บักหอยครับ กับ หอยกระเลี้ยง
หอยก็เลี้ยงเป็นธรรมชาติดีแฮงครับพี่น้อง
ตัวนี้จะ จะเป็นปลาทับทิมครับผม
โอ้แหล่งอาหาร
ครับ
อยู่บ้านเรานะครับสร้างรายได้แล้วก็สร้างแหล่งอาหารครับพี่น้อง โอ้เลี้ยงปลากินพืชเนาะครับอ้าย
ครับ
สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ บ่อเนี่ยคือขุดลึกส่ำใดครับอ้าย
บ่อนี่เมตรหนึ่งครับ
เมตรหนึ่ง
ครับผม ลึก1 เมตร
ใส่รถหรือว่าใส่
อันนี้ใส่รถไถเอาครับตัวนี้
แทรกเตอร์ครับ โอ้รถไถเอาเนาะครับเนาะ
ครับรถใส่รถไถดันขึ้นเอาครับ
แบบพึ่งพาตนเองนะครับพี่น้องพื้นที่แล้วรวมนอกจากเฮาปลูกพืช1ไร่แล้วเฮาเลี้ยงปศุสัตว์รวมใส่กันนี่อยู่ประมาณจักไร่ครับอ้าย
ทึ่งหน้าเขานี่จะรวมอยู่นี่5 ไร่ครับ
5 ไร่เนาะครับเนาะเฮา
รวมทึ่งเฮือนทึ่งที่อยู่
ครับ ก็คือเฮา แบ่งสระแบ่งส่วนเนาะครับอ้าย
ครับผม
แล้วก็เอามาเฮ็ดนะครับพี่น้อง
จัดสรรจัดส่วนให้ได้ลงโต
ครับ โอ้งามแฮงครับพี่น้อง ของอยู่ของกินบักพริกบักเขือ โอ้กบก็เลี้ยงคือกันบ่ครับอ้ายนี่
ครับหมดละกบครับ <laughs> ขายหมดละครับผม
<laughs> ขายเบิดบ่ครับหรือจั่งใด โอ้ ครับโอ้บักเขืออิหยังครับนี่คือใบใหญ่แท้ครับอ้าย
อันนี้เป็นบักแข่งนะครับ
อ๋อบักแข้งบ่ครับ
ครับผม
โอ้ใบแหมพี่น้อง คือโพดแฮงแท้ครับ
<laughs> ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ปุ๋ยดีบ่ครับนี่ โอ้หรือธรรมชาติเขาเป็นจั่งซี้ครับใบบักเขือบักแข้งนี่ครับ
แม่นครับ
อู้ใหญ่แฮงครับพี่น้อง <laughs> ป๊าด
คือ
งามแฮงบักส้มโอก็ติดหน่วยออกผลแล้วตัวครับอ้ายนั่น
แม่นครับ
อยู่ริมรั้วเนาะครับเนาะ โอ้สตรอเบอรี่นะครับเบิ่งทีละครับพี่น้อง โอ้พืชผักสวนครัวเฮาก็มาเฮ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
ปลูกใน กระสอบบ่ครับแนวนี้
ครับเป็นถุงปลูกครับเป็นถุงปลูก
โอ้ กัญชงกัญชานะครับเพียบ
เป็นบักพริกหยวกพริกหยวก
<laughs> โอ้
ตัวนี้จะเป็นปลาตะเพียนทั้งนี้
ตัวนี้ เป็นปลาตะเพียน
ครับ ปลาตะ
บ่อนี่เฮาขุดลึกส่ำใดครับอ้าย
บ่อนี่เลิ
ลึกบ่ครับ
กครับ3 เมตร2 เมตร2 เมตร50ครับลวกบ่อนี่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะครับเนาะเฮ็ดสวน
ครับ
นะครับแบบผสมผสานพออยู่พอกินนะครับพี่น้องครับ โอ้ผล โอ้เป็ดมีหลายตัวเติบโตครับนี่
ครับ10 กว่าตัวเป็ด
ครับ ปลาตะเพียนเขามีหลายบ่ครับอ้าย
ครับหลายอยู่ครับปลาตะเพียน
โอ้นี่ครับกำลังมาครับพี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่เลยตัวครับอ้ายนี่
ครับ
พอเฮ็ดอันสมแล้วตัวครับ
ครับเฮ็ดปลาส้มได้แล้ว
<laughs>
ก็ไว้ถ้ากินเจ้าของนี่แหละครับ
แหล่งอาหาร
คันเหลือก็ขายนำนะครับ
โอ
คัน้นั้นปลาส้มนี่เขาต้องการแห้งนะครับเขาต้องการเลยปลา เพราะว่าอยู่บ้านนี่เขาก็มีวิสาหกิจชุมชนเฮ็ดปลาส้มนะครับ
เหมาะ ครับเหมาะเลยเนาะครับอ้ายเนาะ
หมอครับกับ การสิจะเลี้ยงปลาตะเพียนนี่เพื่อส่ง ให้กับวิสาหกิจชุมชนบ้านคำกลางนะครับที่เขารับซื้อ ปลาตะเพียนไปเฮ็ดปลาส้มไปแปรรูปครับ
โอ้ อยู่นี่เราก็เหมือนกับถ้ามันหลายเราก็สร้างรายได้ได้อีกเนาะครับอ้าย
ครับแม่นครับ
เอาไปบั้งดีๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยปิ้งใส่ใบตองกล้วย หอมห่วยๆนะครับยามมื้อเช้าจ้ำข้าวลงไปนะครับ โอ้ดีแฮงมีแต่แม่ใหญ่ๆครับตอนซ้อนแฮงเด้อครับเด้อ โอ้ พื้นที่อยู่5 ไร่เนาะอ้ายเนาะ
ครับหาไร่
โอ้เฮ็ดนานำบ่ครับอ้ายนี่
ครับเฮ็ดนา
ทั้งลุ่ม
ข้างล่างจะเฮ็ดนา เป็นพื้นที่สำหรับเฮ็ดนา เลี้ยงงัวปลูกหญ้าครับ
ตัวนี้ให้งัวควายเราไปไสครับ
โอ้พอดีเอาขึ้นไปขังไว้สวนเทิงพุ่นครับอีกเอามีสวน ข้างบน จะเอาออกไปให้เขาไปย่างอยู่สวนเทิงมันยามมื้อแลงเขาก็จังเอาเขามาคอกนี่นะครับ
ครับอ๋อนี่คือโรงเรือนของเขา
ครับโรงเรือนของเขาบางเทื่อคันเฮา มีธุระก็เอาขังไว้นี่
ครับ
ตัดหญ้ามาให้กินนะครับ
โอ้หญ้าก็ปลูกบ่ครับอ้ายนี่
ครับสลับกัน
โอ้ เฮ็ดสวนนี่ สิ่งที่ได้หรือบ่สิ่งที่เราทุกควรมีเนาะครับเนาะก็คือ
ครับ
สัตว์เลี้ยงนะครับพี่น้อง
สัตว์เลี้ยงพอได้
ได้ขี้ได้มูลมันเนาะครับอ้าย
ม้วนมันไว้ แต่ถ้าเฮ็ดปุ๋ยหมักครับ
ครับโอ้นี่ในเข่งนี่บ่ครับเราเตรียมสิเอาไปเฮ็ดบ่ครับอ้ายนี่
ครับ ครับครับแม่น
โอ้ดีแฮงครับพี่น้องครับ
เศษวัสดุเศษเฟืองเศษหญ้าครับที่ เขาเหลือจาก เขากินเหี่ยกินอันนั้นเขาก็กวาดใส่ เข่งไว้ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักครับ
ครับอ้ายอ้าวอ้ายครับแล้วสุดท้ายนะครับมีหยังจะเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานพื้นที่ที่เฮาบ่หลายนี่มันดีจั่งใดครับอ้าย
คือ เฮาก็ มีพออยู่พอกินครับก็เศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะตามหลัก ของศาสตร์พระราชาของร.เก้าเฮานะครับ
ครับ
เพิ่นก็สอน สิ่งที่ดีๆที่เฮาได้รับได้รู้มา ก็ เป็นการ ประหยัดและก็ลดต้นทุนในการที่จะผลิตสินค้าผลิตของกินของหยังก็ปลอดภัยนำครับ
ครับการแปรรูปนำเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าคนอยากจะเริ่มนี่ต้องเริ่มจากจุดใดครับอ้าย
โอ้ขั้นจะเริ่มนี่อันดับแรกก็ต้องจิตใจครับใจมักนำนะครับผม
จิตใจ ครับจิตใจแล้วก็เริ่มเฮ็ดจากสิ่งเล็กๆก่อน
ครับผมเฮ็ดจากน้อยไปหาใหญ่ครับผม
ครับถือว่าเป็นหนึ่งแนวทางนะครับพี่น้องที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับเริ่มจากจุดน้อยๆแล้วก็เอาใจนะครับแล้วก็เฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จเดี๋ยวเราสิมีกำลังใจเฮ็ด
ครับ
ได้เรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะ
คันได้เห็นผลงานแล้วมันก็อยากเฮ็ดต่อนะครับผม
บ่เฮ็ดให้ท้อเนาะอ้ายเนาะ
ครับแม่นบ่เฮ็ดให้ท้อ
ครับดีแฮงครับพี่น้องซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับอ้าย
มีครับผม
<laughs> มีหลายป่ะครับ
ครับโอ้เต็มที่เลยครับ ตื่นเช้ามา เข้าฮั้วเข้าสวนเวิงไฮ่เวิงนาอากาศเย็นสบายครับ
อ๋อ
ปลอดโปร่งดีครับ
ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามนะครับขอบคุณอ้ายครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับกำลังสิเดินตามนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ลงมือทำนะครับก็ขอให้ มีความขยันแล้วก็ จริงจังจริงใจนะครับเอาใจมาก่อนนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จเองนะครับเด้อพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ